สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะวันนี้นะคะก็ เจอกันอีกครั้งนะคะกับวันที่สดใสสดใสนะคะวันนี้นะคะอุณหภูมินะคะก็แตะอยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียสนะคะวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะมาชมบรรยากาศของบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยาค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะก็นำบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนค่ะนะคะในช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะคะมาเที่ยวในเขตพื้นที่ของพัทยาค่ะในช่วงนี้นะคะการระบาดนะคะก็ยังอยู่ใน ช่วงการระบาดอย่างสูงอยู่นะคะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ หลายๆจังหวัดนะคะรวมถึงปริมณฑลนะคะแล้วก็ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะในเขตพื้นที่ของพัทยาช่วงนี้นะคะ คนในพื้นที่นะคะก็สามารถไปลงทะเบียนนะคะถ้าเป็นคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตพัทยานะคะก็สามารถนะคะไปลงทะเบียนต่างๆนะคะพร้อมฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะซึ่ง พ่อเมืองพัทยานะคะก็ได้นะคะนำซิโนฟาร์มนะคะมาให้ คนพื้นที่นะคะได้ฉีดส่วนคนที่อาศัยอยู่ในพัทยานะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนพื้นที่นะคะรวมถึงชาวต่างชาตินะคะก็สามารถลงทะเบียนได้เหมือนกันค่ะก็จะเป็นการฉีดแอสตราเซเนกานะคะแล้วก็ฉีดซีโนแวคค่ะเพื่อนๆ หญิงนำบรรยากาศสวยๆนะคะแล้วก็ชีวิตพื้นบ้านนะคะบ้านๆนะคะ ก็มีการค้าขายต่างๆนะคะก็ยังคง ดำเนินชีวิตตามปกตินะคะ ก็พ่อค้าแม่ค้านะคะก็สู้ๆนะคะช่วงนี้นะคะในพื้นที่ชายหาดนะคะก็เปิดให้บริการอีกครั้งนะคะแล้วก็เตียงกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหลังจากปิดไปหลายเดือนพอสมควรนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ร้านบาร์ต่างๆยังไม่เปิดให้บริการนะคะแต่ร้านอาหารนะคะก็สามารถเปิดได้ปกติค่ะเพื่อนๆรวมถึงร้านนวดต่างๆนะคะแล้วก็นวดตามชายหาดก็สามารถนวดได้ตามปกติค่ะ ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะก็จะเห็นผู้คนแบบที่เห็นนะคะก็จะเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นชาวไทยนะคะส่วนมากค่ะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็น เหตุที่ดีนะคะในการ ฟื้นฟู นะคะเศรษฐกิจต่างๆนะคะการระบาดนะคะมันก็คงจะไม่จบในเร็ววันนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเราปิดกิจการต่างๆนะคะทุกอย่างนะคะก็จะ drop ลงนะคะเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆเศรษฐกิจก็จะพังนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ให้ได้กันกับ เชื้อโรคนะคะเพื่อนๆก็คือต้องดูแลสุขภาพนะคะป้องกันตัวเองนะคะแล้วก็การค้าขายก็น่าจะคงอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนนะคะหรือการเข้าถึงวัคซีนต่างๆนะคะก็น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะที่ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่ช่วงนี้นะคะทุกคนก็ต้องการรับวัคซีนค่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะสวยๆของบริเวณชายหาดจอมเทียนค่ะเพื่อนๆนะคะอุณหภูมิช่วงเย็นก็ลดลงนะคะเพื่อนๆก็ประมาณ 28-30 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็ยังจะมี ลมนะคะเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆบรรยากาศในช่วงเย็นนะคะอากาศเริ่มลดลงค่ะอากาศดีค่ะ ช่วงพลบค่ำนะคะอากาศดีมากๆค่ะเพื่อนๆอุณหภูมิลดลงนะคะช่วงนี้ประมาณ 26 องศาเซลเซียสนะคะเพื่อนๆอากาศกำลังดีค่ะเพื่อนๆ เครื่องเล่นทางน้ำนะคะก็มีให้บริการตามปกตินะคะไม่ว่าจะเป็น Banana Boat นะคะหรือเรือสปีดต่างๆนะคะรวมถึงกีฬาทางน้ำต่างๆก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะก็ตามที่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆ ตามปกตินะคะในช่วงนี้นะคะก็จะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะคะก็หวังว่านะคะเราคงจะมีวันนั้นนะคะกลับมาในเร็ววันนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ทั่วกันทุกคนค่ะ ตามที่บอกนะคะสำหรับคนในพื้นที่ของพัทยานะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างประเทศนะคะถ้าเกิดว่าเป็นชาวพัทยานะคะที่มีทะเบียนบ้านในพัทยานะคะก็สามารถไปลงทะเบียนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหมอพร้อมหรือไปลงทะเบียนต่างๆนะคะในสถานที่ทั้ง10แห่งนะคะที่ทางเพจของการท่องเที่ยวพัทยาแจ้งไว้นะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเมืองแปลกนะคะ หรือสถานที่ต่างๆตามที่เขาแจ้งไว้นะคะ ก็สามารถฉีดซิโนฟาร์มได้นะคะ ส่วนคนต่างจังหวัดนะคะ หรือคนที่ไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ในพัทยารวมถึงชาวต่างชาตินะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ค่ะ ตามปกตินะคะ แต่ก็จะได้ฉีดซิโนแวคนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แอสตราเซเนกาค่ะ ส่วนคนในพื้นที่ก็จะฉีดซิโนฟาร์มนะคะเพื่อนๆ นั่นก็เป็นข้อมูลนะคะในการรับการฉีดวัคซีนนะคะในเขตพื้นที่ของพัทยาค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆนะคะที่ นำมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ของพัทยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ นะคะ คนที่มีทะเบียนบ้านที่นี่นะคะ หรือคนในพื้นที่เฉยๆนะคะ ก็สามารถรับการฉีดวัคซีนได้เหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆนะคะ ก็คงจะกดติดตามนะคะ แล้วก็ อย่าข้ามโฆษณานะคะเพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจหญิงนะคะในการทำ YouTube ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ